ซูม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  แตงไทย มาเร็ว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  ลงมากินน้ำพี่ เร็ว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  สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่คอกหมูของเรา นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หมูอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง วันนี้เริ่มลงน้ำเป็นแล้ว เริ่มฮู้จักลงไปหาอยู่หากินในน้ำแล้ว นี่ ฮู้จักลงมาทั้งพ่อทั้งลูกบัดนี้ ทั้งแม่อีก หมดครอบครัวเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้ว 6 โมงแล้ว ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว เอากะตัดหญ้าให้มันอันนั้นแน่ ให้มันสั้นลงแน่ มันฮกโพดเนาะ บ่ได้ให้อาหารเลย ได้มื้อนี้ให้หากินเองเลย โอ้ อุลุอุลูอยู่พู้น โอ้ ย่างไปแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอยู่ บ่ค่อยแอ่วคนปานใด ย่างลงมาก็ได้ เพราะว่าได้อยู่ได้กินเนาะ ได้กินหญ้าอยู่หมดมื้อ กลางคืนก็หาอยู่หากินอยู่หมดคืน มีมื้อนี้นะฝนตกเนาะ ช่วงเช้าไปหาเที่ยง พากันอยู่กลางเฮือนพู้น แม่เพิ่นไปไสแหละ โอ้ เห็นเจ้าของเพิ่นมา ย่างไปหาเจ้าของเพิ่นแล้ว แล่นไปแล้วพู้น แล่นไปนำเจ้าของเพิ่นแล้ว เลี้ยงง่ายจ้ะหมูป่านี่นะ ถ้ามีพื้นที่ให้มันกว้างๆ อันนี้ของเฮาก็พื้นที่ประมาณ 3 ไร่ที่เฮาอ้อมฮั้วรถไฟฟ้าเอาเนาะ แล้วก็ข้างนอก ข้างนอกที่เห็นเขียวๆนะพี่น้อง ข้างนอกอะนะ บ่ได้แม่นข้าวได้นะ หญ้าได้นะ อยากได้งัวมาเลี้ยงสักสองสามโตอยู่ งัวกับควาย 6 ไร่พู้น ที่เห็นเป็นเขียวๆนะ หญ้าทั้งหมด แต่เฮาบ่มีเวลาปล่อยหมูออกไปเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ ถ้าเฮาอยู่เฮาก็จะปล่อยออกไปนั่นแหละ ปล่อยไปหากินหญ้า อยากได้งัวอยากได้ควายอยู่พี่น้องเอ้ย มาเลี้ยง หญ้าเขียวคักขนาด ปีนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดนาเนาะ เฮาปะให้หญ้าขึ้นเลย แม่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสิเบิ่งเอา ช่วงนี้งัวควายก็ลงราคา แม่นหยังก็ลง งัวควายก็ลงราคา หมูก็ราคาถูกเดี๋ยวนี้นะ ของเกษตรกรนะราคาถูกหมด ของนายทุนมีแต่ขึ้นไปหน้า ปุ๋ยแฮงแพง หัวอาหารมันหยังแพงหมด ยกเว้นของเกษตรกรที่บ่แพง ถ้าใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ของแม่ค้าก็มีขายของนำ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะเด้อ ที่บีบข้าวปุ้นก็ได้ อันเฟือนบีบข้าวปุ้นนะ ขนมจีนเส้นสด ขนมจีนเรณูนคร แล้วก็มีเส้นแห้ง มีแป้งสำเร็จรูป พี่น้องสามารถทักมาสอบถามกันได้เด้อ น้ำปลาแดก น้ำกะปิ น้ำกะทิ น้ำปลา เฮาก็มีขายจ้ะพี่น้อง อาชีพอันนี้คืออาชีพเสริมนะคะ อาชีพเสริมก็คือเลี้ยงหมู ทางหลังมันสิเป็นสวนมะพร้าว เลี้ยงหมูเพื่อให้หมูเฮามากินหญ้าให้มันแปน เริ่มย่างหาเจ้าของแล้ว ถ้างัวควายนี่ ถ้ามีต้นมะพร้าวแบบนั้นมันสิไปสี มันสิเฮ็ดให้ไอ้กกไม้ของเฮาเสียหาย แต่ถ้าหมูนี่มันบ่สีคืองัวคือควาย แล้วก็มันบ่กินต้นมะพร้าว แต่เพียงว่ามันดุด ดุดทางใต้มันก็บ่เสียหายหลาย พอดีเป็นการพรวนดินพี่น้องเอ้ย แล้วก็มันมักกินฮากหญ้าคา เฮาสิมากำจัดหญ้าคานำ ย่างมาหาเจ้าของเลย มันก็เริ่มแปนลงไปนำนะเด้ ลงมาใกล้สิเหมาะอาทิตย์แล้วเนาะ แตงไทย ทางดังกึกกึก ลูกเพิ่นก็ได้ หูดังดี ไปพากันลงไปเล่นน้ำโพ ย่างมาเฮ็ดปีสังเดี๋ยวนี้ มึงลูกเพิ่นเหรอ หูดังดีแท้ เข้ากองติ ฮะ บักเถิกน้อย โอ้โห เฮ็ดปีสังบัดนี้ แตงไทย แตงไทย มานี่ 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 เออ ทางดังกึกกึก คือสาวแตงไทย ท้องใหญ่ยังหึ นมคือเบ่งๆ แท้ ติดแล้วบ่หึ บักเถิกคำแบงสองโต มาแล้วบัดนี้ มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งหมู เลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาติเลย 3-4 มื้อจั่งมาให้อาหารเทื่อหนึ่งก็ได้ มันบ่อึดของอยู่ของกินมัน หัวมงหัวมันพู้น ในน้ำก็มีหอยเชอรี่ มีผักบุ้งให้กิน ลงไปกินได้ผักบุ้งก็ได้ เต็มอยู่ในสระ มีน้ำให้กิน อยากกินหญ้ากินได้ มึงไปไกลเด้อ เฮาบ่ได้ปล่อยไฟเนาะ หมูน้อยมันก็เลยไปเล่น แน่ ออกไปเลย ออกไปเลย เพราะว่าตอนนี้เฮาบ่ได้ปล่อยไฟ เฮาเข้ามาเลย เฮาก็เลยปิดไฟเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาเบิ่งพี่น้อง พามาเบิ่งว่าเฮาเลี้ยงเป็นแนวใดหมูของเฮาเนาะ ประหยัดต้นทุนจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ราคาหมูก็ลง ราคามันหยังก็ถูกหมดของเกษตรกร ยกเว้นของนายทุนที่มันแพงแท้ๆ หั่นน่ะ หั่นน่ะ หยอกกันแล้วบัดนี้ แม่นไผสนใจลูกมันสามารถติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สิให้เบอร์โทรไว้ในคลิปนี้แหละ เฮาบ่ได้ปล่อยกระแสไฟเพิ่นมาลองแล้ว หมูน้อยหมูใหญ่บ่กล้าเข้ามา เพราะว่ามันเคยถืกไฟช็อตแล้วมันหลาบ มีแต่หมูน้อยแล้วมันดื้อ ไผสนใจเอาไปเลี้ยงก็สามารถติดต่อมาได้จ้ะพี่น้อง สิให้เบอร์โทรไว้ในใต้คลิปนี้ละ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอลาไปส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเฮามาเจอกันใหม่จ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ผู้ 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 ไปละ